สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ผมหัวหน้าโตนะครับ ผมฟังนะเอาแล้วนะ กัมพูชา การระดับผู้นำ วุฒิภาวะผู้นำแต่ละประเทศเนี่ยการแสดงออก นะ การแสดงออกไฟ ผู้นำเรากับผู้ผู้นำเขาเนี่ยมันต่างกับฟ้ากับดินเลย คนที่มีนิติภาวะการผู้นำเนี่ยก็จะไม่พูดแบบฮุนเซน นะ มึงอยากจะถามสงครามกูมากใช่ไหมไอ้ฮุนเซนกูถามจริงๆอะ มึงตั้งตัวเองเป็นสมเด็จสมเด็จเที่ยอะไรของมึงกูอยากจะรู้ นะกูรู้ว่าสันดานของมึงเป็นยังไง นะกูอยู่ในกัมพูชากูอยู่มานานแล้ว แล้วกูอยู่กับตามอกมาห้าหกปีนะเว้ย นะ ประธานโทษพูดหยาบๆนะขออนุญาตพูด เพียงแต่กูไม่ยอมผสมพันธุ์กับเผ่าพันธุ์มึงเท่านั้นเอง กลัวเรื่องมันจะยาวการปกครองกันไม่ได้ กูเป็นลูกผู้ชายที่แบบ ไม่เหมือนคนอื่น ไม่เคยคิดกับผู้หญิงประเทศอื่น แล้วก็ไม่ได้ดูถูกผู้หญิงประเทศคนอื่นประเทศอื่นด้วย นะ อันนี้พูดแบบลูกผู้ชายเลยเว้ยไอ้คุณเซน กูดูกูรู้ความพืชกำกำพืชมึงหมดทุกเรื่อง กูอยู่กับเจ้าจะดมเซียนนิ้วอยู่กับสอนสารก็อยู่กับตามอก ทุกคนกอกหูกูมา ไอ้ความสันดานของมึงนะไอ้คุณเซน มันเป็นผู้นำที่แบบมันไม่ใช่ผู้นำอะนะ มันก็เป็นไอ้พวกนักเลงหัวไม้หรือกุ้ยข้างถนน มึงไม่มีความคิดอะไรเลย นะ มึงไม่มีความคิดอะไรเลย กูเสียดายนะแม่งกูอุตส่าห์ให้เจรจาสงบศึกกัน มึงจำกูได้ใช่ไหมคุณเซน ในพลเสือดำไง กูยังไม่ตายกูเด็กกับมึงเยอะ จำได้ไหมในพลเสือดำตัวนี้แหละกำลังพูดอยู่เนี้ย อืม มึงประกาศ แบนสินค้าคนไทย แบนละครหนังของคนไทย สาธุขอให้มึงทำจริงนะไอ้สารเลว มึงอยากมีสงครามมากใช่ไหม ไอ้ที่พวกกูไม่ทำพวกมึงเพราะประเทศกูใหญ่กว่าเว้ย แล้วผู้นำของประเทศกูเป็นรู้จักมิติภาวะถึงแม้เขาจะเด็ก แม่ทัพหรือกองทัพหรือ อ้าว กองทัพบกและทัพเรือและทัพอากาศเนี่ยเขารู้จักนิติภาวะเขาไม่เล่นกับมึงรู้หรือเปล่า นะ ทุกวันเนี่ยไอ้เหี้ยแม่งสงครามอยู่รอบรอบรอบไอ้ยุโรปรอบรอบเอเชียกลางมึงยังไม่พร้อมอยากจะถามเหรอ อยากจะลองของใช่ไหม พวกมึงอยู่ยังไงกูรู้หมดแล้ว นะ เพียงแต่กูไม่ผสมพันธุ์กับ ผู้หญิงบ้านมึงแค่นั้นเองเพราะว่าอะไร เพราะว่า เหมือนกับไปดูถูกเผ่าพันธุ์คนอื่นกูไม่ทำผู้หญิงเหล่านั้นก็เป็นเพศแม่เพศเดียวกับแม่กูกูก็ไม่ทำ นะกูเป็นมนุษยธรรมพอ ไอ้คุณเซน มึงก็ไม่ใช่คนดีอะไรเลยสักอย่าง มึงอย่าลืมว่ามึงโดนคว่ำบาตรในรอบด้าน สิงคโปร์จะเอากับมึงไหม มาเลจะเอากับมึงไหม อินโดนีเซียจะเอากับมึงไหม หรือฟิลิปปินส์จะเอากับมึง ตอนนี้มึงจะ เวียดนามก็ไม่แน่ใจ มึงเหลือแต่ประเทศลาวละตอนนี้ นะ ครึ่งแต่ครึ่งละมึงอะนะ มึงรู้ไหมเขาอยากจะถีบมึงออกจากอาเซียนมึงรู้ป่ะมึงกับพม่าเนี่ย เพราะประเทศที่ก่อกวนกวนตีน ประธานโทษที่พูดหยาบคาย นะ กูไปมาทุกที่เนี่ยกูรู้สันดานพวกมึงดี กูบอกแล้วไง ไอ้ความคิดของ คนเขมรเนี่ย ความจริงประชากรเขมรเนี่ยคนที่ฉลาดฉลาดมีเยอะเป็นใหญ่ไม่ได้ ประชากรในเขมรเนี่ยไม่ใช่ว่าจะชอบฮุนเซนทุกคน กูก็รู้ เพราะมันใช้ระบบคอมมิวนิสต์ไง มึงเฮอไม่ได้กูยิงทิ้งเนี่ย มันเลยประชากรก็ไม่กล้า นะ แล้วก็ฝากไว้ในภายในในคนไทยด้วยกันเนี่ยมึงสามัคคีกันนะไว้ มึงอย่าแตกแยกกัน มึงอย่าว่าก๊กนนก๊กนี้ก๊กนั้นก๊กนั้นสีโน่นสีนี้ มันต้องไม่มีสีสิเว้ย ถือว่าไทยคำว่าไทย กูถามจริงๆเป็นสัญชาติไทยเชื้อชาติไทยคนไทยหรือเปล่า อ่า ไอ้นักข่าวทั้งหลายเนี่ยกูฝากหน่อย มึงถามข่าวถามให้มันข่าวมันเป็นจริงสิ ไม่ใช่มึงแย่ปากไปเลยกูเจอมันเยอะแล้วไอ้นักข่าวพวกมึงเนี่ย ตอนที่กูยังมีอาวุธอยู่กับมือเนี่ย มึงพูดไม่เคยจริงเลย กูทำงานอย่างมึงพูดอีกอย่างหนึ่ง นะกูโดนหลายหลายอย่างอะที่พวกมึงพูดไม่จริง ก็เริ่มปรับคุณซา นะบางคนก็โอ้โหหน่วยกล้าตายปราบคุณสากูไม่เคยเห็นหน้าเลยแม่ง เดี๋ยว ไม่กี่วันเนี่ยจะปล่อยคลิปมึงจะรู้ว่าคนที่ทำงานจริงหน้าตาเป็นยังไง พวกปราบคุณสาไหนกูก็ออกอากาศด้วย นะ ก็บอกนะกูไม่ใช่คนขี้โม้ ของจริง แล้วทำงานจริงแล้วคนรู้จักจริงด้วย นะกูไปปรากฏเที่ยวจังหวัดตราดจันทบุรีก็บอก <laughs> ในผลเสียดามแล้วหัวหน้าโต นะไปกองหาดโอ้ยี่สิบสี่เดือนตายเหรอ นะไปอาหลานกูก็อุ้มเด็กเข้าอุโมงค์ที่ปืนใหญ่ข้ามมา ไอ้สิ่งที่พวกมึงไม่รู้มีเยอะชายแดนเนี่ยเหมือนกับผู้ใหญ่เขาประชุมกับผมฝั่ง ช่องช่องหนึ่งออกว่าประชุมมันทับซ้อน มันวุ่นวาย ไม่ใช่สมัยนี้หรอกกูนอนอยู่ทุกที่แถวนั้นน่ะ ประธานโทษนะกองอุจจาระกูทั้งแนวชายแดนเลย ก็ลูกปืนก็อยู่ทั้งรอบเลย นะ กูกลับระเบิดจากโน่นจังหวัดตราดถึงอลันเลย บอยลูกน้องกูกูมาเขมรแดง ตอนจะเริ่มสงบศึก นะ ตอนนั้นน่ะ นายก็ทำพิธี กูระเบิดกดระเบิดต้มยิงปืนกลสวนออกไปเนี่ยกูหมอบอยู่ข้างๆนายนายกูยังไม่รู้เลย ตอนนั้นแกเป็นผบพลหนึ่งเลยอะไรสักอย่าง เดี๋ยว น่าจะเป็นเป็นงั้น น่าจะเป็นผบพลหนึ่ง บอกโอ้โห กูทำงานแทบเป็นแทบตายยังอยู่ยิงสวนกลับมาอีกหมอบอยู่กับพบินแดงสิบกว่าคน ตอนนั้นเขายังไม่ค่อยรวมกันเท่าไหร่ มันก็เริ่มรวมกันแล้ว อันนี้พูดเรื่องจริง อยากจะรู้ว่าชายแดนที่นั้นเป็นยังไง อ่า ไอ้พวกโยโย่โยโย่ให้เขารบกันเนี่ย มึงไปสมัครไปรบดิ แล้วไม่มีครูมาเนี่ยกูเป็นครูมึงเองมึงฝึกจบจากกูแล้วค่อยไปรบ เอาไหม ที่ทั้งทั้งเนี่ยทหารก็เรียกว่าเนี่ย ครูโตนี่แหละ มึงมาเลย กูเกษียณแล้วกูก็มีความสามารถจะฝึกพวกมึงได้ ลูกน้องกูเยอะ ไม่ว่าในหน่วยรบพิเศษอะไรกูโทรมันเขาไม่มีอะไร พวกมึงยุ่งเหยิงกันเอง ไอ้คุณเซนมันบ้าอย่างนี้แหละ ถ้ามันรู้จักนิติภาวะเป็นผู้นำนะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้หรอก นะมันต้องการสงครามใช่ไหม เออ ที่เราเงียบอยู่ที่เราไม่พูดอะไรไม่ใช่ว่าเรากลัวมึงนุ้ย ที่เราไม่ถามพวกมึงเพราะอะไรประเทศกูใหญ่กว่า เดี๋ยวก็ถามไปเลยหาว่าแกแหลประเทศที่น้อยกว่าน้อยกว่า เวลาพูดกันข่าวหรือออกทุบออกยูทูบออกข่าวออกสื่ออะไรเนี่ยพูดเรื่องจริงดิอย่าให้มันเกิน นะผมฝากเพื่อนๆทุกคน พูดเรื่องจริงเลยเอาจะจะเลย เรียกถ้าไม่รู้เรื่องลากขอไอ้คนที่เคยทำงานตรงนั้นจริงๆบางคนยังไม่เกษียณลูกน้องก็มีที่ยังไม่เกษียณอยู่ในกฎ อยู่ในสงครามพิเศษเนี่ย นะ ลองลากคอพี่เฉลิมชัยลองไปถามดิแกก็แก่แล้วแกจำไง มึงกล้าสัมภาษณ์กูไหม ทีวีทั้งหลาย มันเป็นยังไงในเขมรเนี่ย แล้วมึงกล้าถามกูยิงคนเขมรมันเท่าไหร่ ยิงเพื่ออะไร ไม่ใช่อยู่ๆกูจะไปฆ่าเขาไปแกล้งเขามันไม่ใช่ ต้องมีเหตุและผล คนดีเนี่ยไม่ นิ้วไม่ขยับหรอก ตัวกูเองไม่เคยฆ่าคนดีด้วย และไม่เคย ยิงคนที่ไม่มีทางสู้ด้วย นี่คือหัวหน้าโต ลูกน้องกูเยอะลองถามดิกูคนยังไงยศร้อยเอกพันตรีพันโทมีหมดอ่ะลูกน้องกูอ่ะ ไม่ใช่แค่ทหารพรานเฉยๆที่เขาโม้กันมันไม่ใช่เว้ยของจริง นะเป็นตำรวจก็มี ตะเวนตำรวจตะเวนชายแดนภูธรมีหมดอ่ะลูกน้องกูอ่ะ ออกจาก กระถากูทั้งนั้นเลย ครูบาอาจารย์ก็มี นะมาเป็นทหารกูจะสอบครูได้สอบอบตได้มีเยอะแยะ ไม่ใช่ขี้โม้เว้ยไม่ของแท้ นะ คน คนไม่ได้ลบแล้วลบชิบหายเลยปราบคุณสาโอ้โหลุยนนลุยเนี่ยกูไม่เคยเห็นหน้าเลย รู้ไหมคนที่หน่วยปราบคุณสาจริงๆไม่มีหน่วยอื่น ไม่ชคห้าหนึ่งสี่เล่นหน่วยซัปเปอร์เท่านั้น หน่วยอื่นยังไม่อยู่ตชดอยู่ที่นั่นเขายังไม่ยุ่งเลย เพียงแต่เขาให้ความช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเท่านั้นเองตชดเขตห้าเขตหก เขารู้ว่าเก็บความสามารถหน่วยนี้ขนาดไหน นะบางคนก็เล่า ไปค้นหา ผู้บาดเจ็บหน่วยซัปเปอร์ที่เสียชีวิต ไอ้เหี้ยกูปะทะกันที่บ้านเจ็ดหลังเนี่ย มึงไปค้นหานอนไอ้ก้อห้วยหยวกไปหาพ่อมึงเนี่ยกูเอาก้อห้วยหยวกอะ คนละฟากเลยคนละที่เลย หมู่บ้านชื่ออะไรบนดอยเนี่ยน่ะ นะจากแม่สายถึงโน่นน่ะถึงจังหวัดตากบอกมาเลยกูรู้หมดอะ อย่ามาเอออย่ามากระล่อน โอเคครับ สวัสดีครับ